เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Annette ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Annette ของผมเองนะ ก็มีคนขอ Annette มานะครับ ก็มาทำให้แล้วนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็กดมาในประมาณ rank Con 30 กว่าดาวด้วยนะ ก็มารอชมกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะ โอเค ก็พยายามตอดเขาไปก่อนนะครับสำหรับ skill Annette เนี่ย skill 1ก็จะเป็นการปาวงไปนะ ถ้าอยู่ในตรงกลางวงเนี่ยใจกลางวงเนี่ยก็จะโดน damage มากขึ้นนะครับ แล้วก็โดน slow ด้วยนะ ยังไงปุ๊บใช้ skill ไปนะ ต้นเกมไม่ค่อยมีอะไรมากครับสำหรับ Annette นะ ส่วน skill 2ก็จะยิงลมไปนะครับทำให้กระโดดถอยหลังนะ แล้วก็สามารถสร้างโล่ได้นะครับทุกคน พยายามยิงใส่เพื่อนนะ skill นี้ support เพื่อนได้ดีมากเลยนะครับ ต้นเกมไม่ค่อยมีอะไรมากครับ เพราะว่า Annette เนี่ยจำเป็นต้องใช้ของนะ ค่อนข้างใช้ของเลยทีเดียวนะสำหรับ Annette เดี๋ยวช็อตนี้ผมก็จะมาเคลียร์วอร์ดก่อนนะครับ ให้เพื่อนเล่นง่ายนะ ถ้าแบบเราไม่เคลียร์วอร์ดอย่างเงี้ย เอลสูเขาจะรู้ตำแหน่งเราได้ง่ายนะครับ แบบเดินไปอย่างเงี้ย ช็อตนี้ก็ขอกลับก่อนนะครับ แล้วครับก็มาเดินเกมกันต่อเลยนะ ช็อตนี้ลิกเตอร์ก็โดนโอเมนเขาเคาน์เตอร์อยู่นะ โดนจับอยู่นะ ต้องรีบไปช่วยนะครับ ปา skill 2ใส่ลิกเตอร์ไปนะ เพราะว่า skill 2เนี่ยมันสร้างโล่ให้เพื่อนได้นะครับ เล่น Annette เนี่ยพยายามวิ่งบ่อยๆนะครับ เพราะว่า skill Annette เนี่ยมันจะ reset skill มันจะลด cooldown skill ก็ต่อเมื่อเราเดินนะครับ ทีละ1วินะ 91 ลด 1 วินะครับ ก็เล่น Annette เนี่ยต้องเดินบ่อยๆนะ เพื่อลด cooldown skill นะครับ เห็นปะ skill 2มันก็จะลดทีละ1วินะถ้าเราเดิน ส่วน ulti นะครับก็จะเป็นการเปิดแล้วเป็นวงนะครับ ถ้าใครแบบมาโดนขอบวงเนี่ยสามารถโดน stun ได้นะครับทุกคน เห็นปะถ้าโดนขอบวงมันจะโดน stun นะครับ แล้วก็เราเป็นอมตะด้วยนะสำหรับ skill นี้ ถือว่าเป็น skill โซนให้เพื่อน กันตัวล้วงให้เพื่อนได้ดีเลยครับ เห็นปะผมพยายามแบบใช้ skill 2ให้โดนเพื่อนบ่อยๆนะ เกมนี้ผมก็จะเป็น roam damage ด้วยนะครับ เป็น roam เวทนะ เพราะว่าแอนเนตเนี่ยเขาปรับมาแบบให้มันแรงขึ้นนะครับ ออก item เวทน่าจะคุ้มกว่านะสำหรับผมนะ แต่ก็จะค่อนข้างบางนิดนึงนะ ถ้า late game เนี่ยบอกเลยครับว่า skill รัวๆเกาะเยอะๆเลยนะครับสำหรับ skill 2มี skill ตายตัวนะครับในการอัพนำนะ สำหรับแอนเนตนะ แต่ส่วนมากผมแนะนำให้อัพ skill 2นะครับ skill 2เนี่ยจะสามารถสร้างโล่ให้เพื่อนได้เยอะนะครับ เฮ้ยเอลซูยังไงนี้เปิด ulti เลยเห็นแวบๆนะ เห็นเป็นลางๆนะครับ skill 1ไป พยายามต่อเขาไปเรื่อยๆนะ skill เรามันมาเรื่อยๆอยู่แล้วไง เพราะว่า มันลด cooldown จากการเดินนะครับ ยังไง ค่อนข้างจะเจ็บเลยนะฝั่งเขา เดี๋ยวพยายามเดินมา พยายามแบบเดินต่อศัตรูไปเรื่อยๆนะครับแอนเนตนะ เดี๋ยวมาเคลียร์วอร์ดก่อนนะ <laughs> เกินไป เดี๋ยวเราไปเติมบนก่อนครับช็อตนี้ โอเมนเขาเล่นแหลมมากเลยนะ เขาแบบวิ่งมาตัด creep หลังป้อมเลยอะ อย่างหวะนี้เปิด ulti โอ้โหเขาเด้งออกไปนึกว่าจะกันทางเขานะเมื่อกี้ ว่าจะกันทางเขาไว้นะไม่ให้เขาไปแต่เขาแบบเดินออกโดนปัดออกนะครับ skill ผมมันปัดออกนะ ส่วนพลังแฝงก็จะเอามาเป็น Holy Thunder นะครับ เอามาเน้นตอดนะครับ late game เนี่ยถ้าโดนตอดเนี่ยบอกเลยว่าเข้า teamfight ไม่ได้นะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างแบบต้นเกมเยอะนะครับ แล้วก็ค่อนข้างบางด้วยนะ ออกเป็นฟอร์ตี้ไปนะ เพื่อเอามา slow ฝั่งศัตรูนะครับ มีแต่ตัวขาตายก็จริงนะ แต่พวกนั้นวิ่งเร็วนะครับ เพราะว่ามีอาริสเซตขาให้อยู่นะ แบบรอ skill 2ให้เพื่อนวิ่งอยู่นะครับ จังหวะนี้ยังไงเพื่อน flicker ปึ้งเปิด ulti ล็อกเลย ulti มันสามารถ stun รอบวงได้นะครับ สังเกตดูเมื่อกี้ที่ผม flick ไปแล้วอลิสกับลิเลียโดน stun นะ เป็น ulti ที่แบบว่าสามารถจับตัวล้วงได้ดีเลยนะ โอเค เจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะมีหายอยู่นะอลิสน่ะ เลือดจะหมดแล้ว เราน่าจะได้ป้อมล่างนะครับช็อตนี้ วิ่งไล่ไปเลย ยังไงโป๊กไม่เจอด้วย อ้าวอลิสยังไม่กลับอีก เกินไปนะเพื่อน เดี๋ยววิ่งใส่เลยโป๊กโดน Holy Thunder ไม่ตาย ปุ้มไม่ตายด้วย ค่อนข้างใช้ของนะครับ มันถึงจะแรงในระดับหนึ่งนะ เรายังไม่ได้ item เวทสักชิ้นเลยนะ ตอนนี้ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะ ตอนนี้ก็เดินทางมา 520 กว่า sub แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะที่ติดตามกันมาหน้าที่นี้ด้วยนะครับ ก็ลงคลิปทุกวันนะครับ วันไหนขยันขยันหน่อยก็จะลงวันละ 2 คลิปนะ ก็รอติดตามชมกันได้นะครับทุกคน ยังไงยังไงอลิสวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยสร้างโล่ให้อยู่รอ save เพื่อนตลอดเวลานะครับสำหรับแอนเนต เดินโป๊กเดินโป๊กไปเรื่อยๆนะ เนี่ยถ้าเราเดิน cooldown skill เราก็จะลดไปทีละ1วินะ passive เขาดีจริงๆนะครับสำหรับแอนเนตนะ ก็ถือว่าค่อนข้างโกงเลยนะเพราะว่า skill มันมาเรื่อยๆไงครับทุกคน อ้าวจังหวะนี้โอ้โหโดนล้วงยาเปิด ulti กันเลยนะระเบิดก็ไม่โดนเราเพราะว่า ulti เราสามารถเป็นอมตะได้นะครับ ถือว่า ค่อนข้างดูแลตัวเองได้ดีนะสำหรับแอนเนตนะแต่ cooldown skill มันนานนะครับ เขาเลยแบบว่าเอา passive ตัวนี้มาแก้ข้อเสียให้แอนเนตนะครับต้นเกมเนี่ย cooldown ulti เนี่ย70กว่าวิเลยนะครับ แอนเนตเลยต้อง เน้นการวิ่งซะส่วนใหญ่นะเพื่อให้ skill ลด cooldown ไวๆนั่นเองนะครับ ทุก skill เลยนะมันถ้าเราวิ่ง มันจะลด cooldown ให้ทีละ1วิทุก skill นะเห็นปะสังเกตปะ มันก็จะลดไปเรื่อยๆเลยครับเห็นไหม ผมแนะนำไปทางด้านของลด cooldown มากกว่านะ ยังไงเอรันดอร์สวยได้เอรันดอร์ไปนะครับ ก็ค่อนข้างเน็ตกระตุกเลยนะก็ขออภัยด้วยนะครับที่เน็ตมันกระตุกนะ แต่ช็อตนี้ยังไงโอเมนไล่โอ้โหจับพยายามวิ่งไป save เพื่อนเรานะครับยิง skill 2ไป save เพื่อนนะมันจะมีโล่ให้นะครับ นี่แหละครับข้อดีอ้าวโดนจับอย่างนี้ ยิง skill 2อัดไปสวย สลิมก็ถือว่าค่อนข้างนิยมเลยนะสำหรับ patch นี้นะ เจอบ่อยเหมือนกันนะครับสำหรับสลิมนะ มาก็มาโฟกัสกับเกมมันต่อเลยครับ ถ้าแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ เราค่อนข้างที่จะได้เปรียบแล้วนะครับตอนนี้เรื่องสกอร์นะ เราก็ไม่ตายเลยเกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้าง safe เลยนะครับ ก็มาเอา Dark Slayer กันนะช็อตนี้แต่ไม่เอา ยังไง พยายามเดินฉีกออกอยู่นะ หาดักศัตรูก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็จะมาได้เลนบนกันเลยนะครับแต่มีวอร์ดขอเอาวอร์ดขอก่อนนะ เอลสูตายไปน่าจะได้ป้อมบนนะครับ วิ่งวนไปแบบนี้แหละ ยังไงยังไงซาโลไปอ้าวเดินอืดนะดิ flicker ulti โอ้โหมันเด้งออกอะ นึกว่าอุ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ แต่เพื่อนไม่ตาม สวยออกมาก่อนจูออกมานะ น่าจะต้องรีละจังหวะนี้ skill 2แอนเนตเนี่ยมันก็สามารถมี mobility ได้นะครับเพราะว่ามันสามารถโดดข้ามกำแพงได้นะ skill 2สร้างโล่ได้ด้วยนะ ก็ถือว่าค่อนข้างทำให้เราแบบเอาตัวรอดได้ง่ายมากขึ้น จากการที่โดนล้วงครับ พร้อมมี slow หนืดด้วยนะแอนเนตนะ ขาตายแล้วไง skill 2ยังโดดได้อยู่ โอเค ขอกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาวอร์ดเอาก่อน กลับไปด้วยเลยแล้วกันช็อตนี้ฝั่งเขาน่าจะโซน Dark Slayer กันอยู่นะครับ ก็ผมก็จะวิ่งฉีกออกไปนะเพื่อ ต่อเลือดป่าฝั่งเขานะครับ เพราะว่า ป่าฝั่งเขาเนี่ยมันเลือดน้อยนะครับ เอาเกินไปดูเกินดูเกิน น่าจะได้โอเมนนะครับ ถ้าเขาเล่นแหลมอันนี้ slow ไป คือว่าแอนเนตมันก็ slow นานนะ ขังไป สวย ยังไง เอ้า โดนหอก โดน skill 1ด้วย ตายไป combo จัดเมื่อกี้ เนี่ยมัน poke ดีนะครับ ด้วยความที่ว่าฝั่งเขาเป็น comp ที่แบบว่า comp carry นะ เป็น comp ตัว damage แรงนะครับ เขาจะดึง late นะฝั่งเขา ถ้าเขาดึง late เนี่ยเราค่อนข้างที่จะสู้ยากนะ เขามีตัว ค้ำ teamfight ตัวเดียวนะครับ นั่นก็คือเอรันดอร์นะ นอกนั้นก็ตัว late หมดเลยนะ ค่อนข้างที่จะแบบ damage แรงมากเลยครับ ยังไงปุ๊บปุ๊บยิงไม่โดนหรอกเพื่อน โอเค พยายามทำ wave ครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยนะ ตอดเข้าไปยังไงเอลสูมาเดินซูมอะไรตรงนี้เพื่อน เนี่ย slow ไปเจ็บจุกๆ โอ้โห กดล้างไม่ทัน ว่าจะช่วยเพื่อนซะหน่อย เมื่อกี้เขาเล่นโชว์ไปหน่อยนะสลับสลิมนะ แหลมไปก็จบเลยช่วยไม่ได้นะครับ วิ่งฉีกออกมาก่อน ยังไง ปุ้งปุ้งมาดิ ตามทันมาเลย คิดว่าทันก็มาพยายามล่อไม้เพนนะ เอาหน่อยเพน โอ้โห อุตส่าห์ฟิกจับให้ เอาเพนติดคือ สร้างโล่ เอาโดนจับ ไปแล้วจ้ะ วิ่งเลยตอนเนี้ย ถ้าไม่วิ่งตายคู่ครับ เพนเขาตีไม่ติดได้ไงงงเลยเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ยังได้อยู่นะ ก็ไม่ได้เสียหายมากนะ ตอดไป ยังไง เห็นเลเซอร์เอลสูแวบๆหุยโอ้โห ตายโดน เอาละครับ ก็มาต่อกันเลยนะ เมื่อกี้คือโดนเอลสูเล็งนะครับ ตายเลยนะ เมื่อกี้ ไม่น่าเลย เขาก็แม่นเกินนะช็อตเมื่อกี้ พลาดเลยเรา แต่ก็ไม่เป็นไรครับช็อตนี้ก็มาเอามังกรใหญ่ก่อนนะ เพราะว่า เราเนี่ย buff มังกรใหญ่เนี่ยมันสำคัญมากนะต่อ teamfight นะ ถ้าเรามีเนี่ยเราจะสามารถ ใช้ skill 1 poke เขาแล้วเจ็บหนักมากๆเลยนะ เพราะว่ามัน combo กับพวก Holy Thunder ด้วยนะ buff มังกรใหญ่นะครับ ถือว่าค่อนข้างแรงนะ ถ้าเขาโดน skill 1เราไป โอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นเพื่อน เอาวิ่งมาอย่างนี้ เอาโดนต่อนะ โดนต่อนะ ยังไงกดล้างให้เพื่อนไปนะ ออกมาก่อนนะ ออกมาก่อน ใจเย็น ไม่ไหว พยายามใช้ skill 2ให้โดนเพื่อนบ่อยๆนะครับ เดินแบบนี้สร้างโล่ให้เพื่อนไปบ่อยๆนะ จะสามารถ save เพื่อนได้ดีเลยทีเดียว ใจเย็นนะเพื่อน พยายามป้องกัน carry แล้วนะครับ ตัว damage หลัก ขอกลับไปเติมเลือดก่อนนะ ตัดมาช็อตนี้เลยนะครับ ก็อาริสฝั่งเขาก็ตายไปนะ เดี๋ยวพยายามเดินเช็คดูเอานกก่อนนะ เพื่อจะได้เปิด map นะครับทุกคน เราจะได้เห็นแบบตำแหน่งศัตรูได้ง่ายมากขึ้นนะ ถ้าเขาแบบมาดักพุ่มอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอตัด wave นี้ก่อนนะ เดี๋ยวโอเมนมันลอยป้อม เดี๋ยวแย่เอา พยายามไปรวมเพื่อนครับ ตรงนี้น่าจะมีประเด็น เอาจับโดน slow ไปเจ็บหนักนะน่ะ เราก็เจ็บเหมือนกันลิเลียโคตรแรง เริ่ม late แล้วนะ เริ่มอันตรายแล้ว ยิ่ง late ยิ่งแรงนะครับ ฝั่งมันนะ ฝั่งเขาเนี่ย burst เราทีเดียวหายเลยนะ ถ้าเราไม่มีตัว damage ก็คือจบนะครับ ทีมเรา เราต้อง save เพื่อนดีๆนะ โป๊กไป โอ้โห โดนยิงครึ่งหลอด ยังไง เอรันดอร์ อย่านะครับ อย่านะ เอาตาย มีคนโยนแล้วหนึ่งอัตรา ช็อตนี้น่าจะเสียก๊อตให้เขานะครับ แต่ก็ต้องกลับก่อนนะ ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะ ถ้าแบบว่าเราไปเล่นอยู่ในตำแหน่งนั้นเนี่ย เราอาจจะโดนปิดได้นะครับ ยังไง ปึ๊บปึ๊บ skill ulti เปิดแล้ว เปิดแล้ว เอาหน่อย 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 โซนอยู่ โซนอยู่ โอ้โห ตาย เอาละครับ ตัดมาช็อตกันบ้านเลยนะ ตอนนี้คือแบบฝั่งเขาได้ God Slayer นะ เปิด ulti ถ่วงเวลาไปนะ มาดีเพื่อน เข้ามาเลย คิดว่าเข้ามาได้นะ ulti เราถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ ในการแบบคุ้มกันเพื่อนนะ น่าจะได้อยู่นะครับ เพราะว่าตัว damage เราเยอะนะ เคลียร์ God ได้อยู่ อ้าว โดน poke เจ็บเจ็บ ฝั่งเขาเจ็บหนักนะน่ะ พยายามแบบต่อฝั่งศัตรูนะครับ ตอน God ขึ้นบ้านนะ ผมแนะนำเลยนะ ตอนแบบโดนแบบ God Slayer อย่างเงี้ย ถ้าฝั่งศัตรูได้ God Slayer เนี่ย แนะนำให้เปิด teamfight เลยนะครับ หมายถึงเปิดคนนะ ไม่ใช่เปิด Dark นะ พยายามโถม skill ไปใส่พวก carry ฝั่งตรงข้ามนะครับ ตอนมันขึ้นบ้านนะ มันจะมีจังหวะของมันอยู่ครับ ที่แบบเขาตีบ้านอย่างเงี้ย แล้วก็บุกเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวพยายามมาโซนนะ เขาน่าจะมานะครับ ต้องรอนะ ต้องรอนิ่งไว้ โอ้โห อิกกี้ก็รีบเปิดเกิน แต่ไม่เป็นไร รู้สึกว่าเขาจะคุม L ขวาได้แล้วนะ ฝั่งเขา ถ้าเราแบบเดินเข้าไปในพุ่มเนี่ย อาจจะตายได้นะ โดนดัก เพนออกมานะ อย่าโยนเหมือนตอนนั้นนะ แห้งนะ จะบอกเลย โอ้โห เขามา โอ้โห เยอะเยอะเยอะ อย่านะครับ นี่ อ้าว โอเมน โอเมนลึก โอเมนลึก เขาไม่จับด้วยนะ ถ้าลิกเตอร์โดนจับเมื่อกี้แห้งนะครับ บอกเลย พยายามยิง skill ไล่ไปนะ มาดิเพื่อน skill ไล่ไป skill ไล่ไป อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บครึ่งหลอดเอ้าอย่าทำแบบนี้นะจ้านายจ๋า ไม่เอาไม่เอา โอ้โหเอลซูโอ้ยโดนดักแย่ละ เปิดไอตี โอ้ตาย ตัดมาช็อตนี้ครับเมื่อกี้ผมก็พลาดไปนะเอลซูคือเขาแอบเนียนมากนะในกำแพงผมไม่เห็นจริงๆนะ ก็เลยโดนเขาแบบ counter poke ไปนะแล้วก็โดน headshot ไปนะอ้าวจังหวะนี้พลาดโดนขังด้วยขัง2ด้วยอ้าวขัง4โอเมนมาเสริมอย่างนี้ น่าจะจบได้นะครับเพราะว่าจำนวนเราเยอะกว่านะเมื่อกี้ขังโคตรสวยเลยเกิดมาก็ขังขัง2ขัง3โอเมนก็เดินมาให้ขังด้วยนะเมื่อกี้ ulti เรามันสามารถ stun ได้นะครับขอบวงนะ นี่แหละความเกรียนของเอนเน็ตนะ ถ้าแบบตัวเข้ามาล้วงอย่างเงี้ยเปิด ulti กันไว้อย่างเงี้ยคือออกไม่ได้นะครับ ยังไงก็ต้องตายอยู่ในจุดนั้นน่ะมันต้องมีแลกบ้างอ่ะ เหมือนกรงขังเลยครับโดดเข้ามาแบบเหมือนโดนกับดักนะ ulti เอนเน็ตนะ ถือว่าแก้พวกด้วงพวกนาคอสได้ดีเลยนะ เอาจริงๆมันก็แก้ได้ทุกตัวครับแต่พวกระยะประชิดนะ พวกที่มันสามารถประชิด carry ได้ ก็ขอกลับก่อนนะครับ เพราะว่าเราได้ dark แล้วนะ เดี๋ยวบอกเพื่อนรวมก่อนนะครับ ตอนนี้ item เราก็เต็มแล้วนะคือแบบ damage แรงมากของ full มากพร้อมจบตลอดเวลา พยายามคุ้มกัน dark นะครับ เดี๋ยวบอกเพื่อนไปก่อนนะเพื่อเขาแบบปล่อย dark ไหลเข้าไปตายฟรีนะ จบไม่ได้เลยถ้า dark ตายฟรี ไปเพื่อน เดี๋ยวเดินโซนออกให้หมดเลยนะโป๊กออกให้หมดเลย กลัวแบบมันอยู่ในพุ่มไงผมก็จะเดินเช็คพุ่มออกให้หมดเลยนะ ดู วางวอร์ดแล้วจ้ะยังไงจ๊ะ โป๊ก skill ไปเอ้ามานึ่งมาอันนั่งซูมแบบนี้โดนต่อนะอีกกี้โคตรแรงเลย อยากจะบอกปึ๊บ สวยงาม เปิด ulti โดนตันเอายังไงมี dark นะกดล้างไป สวย ยิงตุบตับตุบตับเอาป้อมเอาป้อม ไหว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 เอาดิไหวสวย สร้างโล่ไปนะครับ ยังไงเพื่อนยังไม่มาซ้อนเลย อ้าวโดนตัน skill 1 slow ตาย flicker จับเลยหาย เอาโดน skill 1 slow ไปเนิร์ด ขอออกก่อเกิดเลยละกันจะได้ จบแบบ ชัวร์ๆนะครับจะได้มี ชีวิต safe ๆหน่อยนะ ใช้ skill ไล่เขาไปนะอย่าให้เขามาเดินซูมแถวนี้นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ MVP นะครับทุกคน ละครับผมก็ได้ที่2นะเกมนี้ ก็ยกให้สลิมเข้าไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน